ผักแว่นครับ ละอ่อนสมัยนี้จะฮู้จักก็บ่ฮู้จักก็บ่ฮู้ แก๋งใส่เห็ดเนาะ แก๋งใส่เห็ดเฟือง ยอดนี่ก็ลำนะครับ เอากับน้ำพริก กับน้ำพริกป๋า กับยำหน่อ แล้วเอาไปล้างให้สะอาดหน่อย เก็บยอดมันนะ อาหารตามท้องนานะครับ ท้องทุ่งก็มีผักหลายชนิดนะครับ ดูก่อนนะ งามขนาดนั้น